พาทุกท่านไปพักโรงแรมเคปเฮาส์หลังสวน ห้องสวีท คืนละ แปดพันแปดร้อย จะบอกว่าเกินคาดมากๆเลย เกินเรื่องไปไกลมาก เปิดประตูเข้ามาห้องใหญ่อย่างกับคอนโด มีห้องรับรองห้องรับแขก มีโซฟาอย่างเยอะ มีมุมสำหรับทำอาหาร มีมุมซักผ้า มีโต๊ะสำหรับนั่งทานข้าว มีในส่วนของโซฟาสำหรับนั่งดูทีวี และมีโซนนั่งทำงาน อันนี้ก็คือเป็นห้องรับแขกนะคะ ซ้ายมือของเราจะเป็นห้องนอนเล็กค่ะ มีห้องน้ำในตัว และฝั่งขวาของห้องรับแขกจะเป็นห้องนอนใหญ่ค่ะ ในแต่ละห้องจะมีน้องหมีให้มา เป็นของขวัญที่ทางโรงแรมให้ ห้องน้ำมีอ่างอาบน้ำในตัว มีกระจกบานใหญ่สำหรับส่องสะใจมากๆ มีโซนอาบน้ำแยกเป็นสัดส่วน ไม่เปียกเลอะเทอะแน่นอน เดี๋ยวเราไปดูวิวเมืองตอนกลางคืนกันค่ะ อันนี้ก็คือภายในห้อง สวยงามมากๆ เปิดม่านได้รอบห้องเลย อันนี้เป็นห้องใหญ่ เห็นเมืองได้อย่างชัดเจนมากๆนะคะ อันนี้แค่มุมหนึ่งเท่านั้นนะ อีกด้านหนึ่งที่อยู่หลังทีวี ก็สามารถเปิดได้เช่นเดียวกันค่ะ และตู้เสื้อผ้าบอกเลยว่าใหญ่มาก เป็นแบบเปิดสี่บานแบบนี้เลยค่ะ ใหญ่อลังการมากๆ สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันมากๆ เลิศสุด ไม่เคยนอนโรงแรมที่ไหนแบบ รู้สึกว่าดีและคุ้มขนาดนี้ พามาดูวิวตอนเช้ากันค่ะ จากมุมห้องรับแขกนะคะ บอกเลยว่ามันดีมาก อยู่ใจกลางเมืองเลยก็ว่าได้นะคะ นี่เปิดม่านมาก็จะเห็นแบบตึกสูงระฟ้าของความเป็นกรุงเทพ สวยงามมากๆเลยนะคะ นี่ อันนี้คือกำไรของคนตื่นเช้านะจ๊ะ จะเห็นบรรยากาศสวยๆแบบนี้ สวยมากจริงๆค่ะทุกคน ถ้ามีโอกาสก็อยากให้มาพักกันนะคะ คุ้มแน่นอนยิ่งมาเป็นครอบครัวนะ บอกเลยว่าคุ้มมากๆ เพราะว่ามันมีแบบพื้นที่ให้ใช้สอยเยอะมากๆ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็น อ่า ตรงห้องฟิตนงฟิตเนสต่างๆนะคะ ก็สามารถใช้บริการได้ นอกจากนี้นะ
ก็ได้น้องหมีตัวน้อยนี่กลับบ้านไปด้วย ของเราจองสองห้อง ได้น้องหมีสองตัวค่ะ นี่ เดี๋ยวหนูกลับบ้านไปอยู่กับมิมี่นะ
นอกจากนี้ในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆก็มีไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำหรือว่าฟิตเนส มีห้องอบซาวน่าห้อง steaming room นะคะ อยู่ชั้น สิบหก อันเนี้ยตอนเช้าเราก็ตื่นมาใช้บริการค่ะ บรรยากาศสวยมากนะคะ อยู่ชั้นสูงอากาศก็จะเย็นๆไม่ร้อนเลย แล้วก็ภายในนั้นนะคะ ถ้ามาช่วงเช้าๆ บอกเลยว่าคนยังใช้บริการน้อย ดูเป็นส่วนตัวมากๆ นี่เดี๋ยวจะพาเข้าไป อันนี้ก็จะเป็นภายในห้อง ที่จะแยกโซน ห้องซาวน่าจะอยู่ทางด้านซ้ายมือ แยกผู้หญิงผู้ชายนะคะ แล้วก็ห้องฟิตเนสก็จะอยู่ทางด้าน อ่า เดินขึ้นไปข้างบนนิดนึง นี่ อันนี้ก็จะเป็นห้องฟิตเนสออกกำลังกายค่ะ มีเครื่องออกกำลังกายหลากหลายมากๆ เราเลือกการวิ่งค่ะ บอกแล้วเช้าๆไม่มีคน จริงๆมีโยคะแล้วก็มีมัสซาจด้วยนะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าใช้บริการรอบไหนตอนที่เราไปไม่เจอ
เราไปออกกำลังกายมาแล้ว ก็เลยมาดูฝั่ง ที่เป็น ห้องซาวน่านะคะ กับ steaming room เนาะ นี่ มีที่อาบน้ำ โอเค มีกระจกฝั่งนี้ด้วย นี่ อันนี้ห้องซาวน่า มีคนใช้อยู่แน่เลย ส่วนอันนี้ steaming นะคะ อ่า นี่นี่ห้อง steaming อืม บรรยากาศก็เป็นแบบนี้ แต่เราไม่เข้าหรอก เราออกกำลังกายละ โอเค มีครบอยู่นะคะ โรงแรมนี้
ใหญ่กว้างขวางมากๆเลย อันเนี้ยบอกเลยว่าเรามีซ้ำนะ เรามีมาพักซ้ำเพราะว่าชอบมาก รู้สึกประทับใจนะคะ ก็เลยมีการมานอนซ้ำ แต่นี่คือรอบแรก
ไปพักผ่านมาเป็นปีแล้วนะคะ เพิ่งมีโอกาสเอาคลิปมาลงค่ะ ก็อยากเอามาแชร์กันค่ะ อาจจะยาวนิดนึง อยากให้เห็นรายละเอียดกันอย่างครบถ้วนค่ะ ว่าเขาคุ้มกับเงินที่คุณจ่ายไปจริงๆ วันนี้วันกลับแล้วนะ กับการพักที่ เคปเฮาส์ หลังสวนนะคะ บอกเลยว่าดีมาก เราเช็คเอาท์กันเที่ยงนะคะ แต่ว่ายังสามารถขึ้นมาใช้ห้อง Exclusive Lounge แล้วก็ในส่วนของฟิตเนสก็ยังใช้ยังใช้บริการได้ ตอนนี้เราอยู่ชั้น สิบห้า นะคะ เป็น Exclusive Lounge นะคะ เดี๋ยวมาแบบนั่งรอก่อนเวลาก่อนเนาะ เพราะว่าไฟบินเรามีประมาณบ่ายสาม อันนี้ก็จะเป็นสาวๆนะคะ มาทานกันที่นี่ ทานอะไรกันมีกาแฟไหม
มีค่ะ
เอาอย่างนี้ค่ะ อัน อยากกินแก้วมั่งก่อน โอเค พามา พามา นี่ อันนี้บรรยากาศดีมากเลย อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ ก็จะมีในส่วนของขนม ให้สามารถแบบทานได้ มีมัฟฟิน มีผลไม้นะคะ อยู่ตรงนี้ อุ๊ย มีคุกกี้ด้วยนะ น้องฟ้ามีคุกกี้ด้วย มีผลไม้เอาแอปเปิลเอาสาลี่ด้วย นี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นมุมของกาแฟ รับอะไรคะ นี่ เนี่ยเราก็ไปที่โต๊ะเรากันเลยค่ะ ปาร์ตเป็นคนที่ผ่าแก้วมังกรที่เซ็กซี่มาก เซ็กซี่ที่สุดค่ะ โอเค enjoy eating นะคะ
ทั้งหมดนี้คือการเข้าพัก เคปเฮาส์หลังสวนในราคา แปดพันแปดร้อย ค่ะ